มันก็จะมีแป้งแล้วก็หมูหมูอะไรสักหน่อย
เออเออ อื
อื
ม
ม
พร้อมยัง อืม อืม
ตามคอนเซ็ปต์สวบค่ะ
อืม
เออ
หิวอ่ะ หิวมากแล้วก็
อะไรอ่ะ
ฮะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้วยจกโหลกอ่ะ ตะโก้ไหม เออ
ไม่รู้เหมือนกัน
ตะโก้ อ่ะ อยู่ร้านหน่อยตำซั่ว สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสัว สวัสดี เหนื่อย ง่วงมาก อ้าย หิวอ่ะ หิวมากแล้วก็
อะไรอ่ะ
ฮะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้วยจกโหลกอ่ะ ตะโก้ไหม เออ
ไม่รู้เหมือนกัน
ตะโก้ อ่ะ อยู่ร้านหน่อยตำซั่ว กุดป่อง
ตะโก้มันต้องมีใบตองไหม
เอ้า
อันนี้มันมีถ้วย
ตะโก้ไฮโซ
น่าจะเป็นขนมถ้วยหรือเปล่า ตะโก้มันต้องบีบนะ
เนี่ยเขาเรียกไม่ไม่ได้เรียกตะโก้เหรอ
โอ้โห
กูบ่รู้ เขาเรียกขนมอะไร
ขนมถ้วยแหละมันใส่ถ้วยไง
ขนมถ้วย ไม่แต่มันรสชาติเหมือนตะโก้เลยนะ
ถ้ามันใส่จานมันจะเป็นขนมจาน
เส้นดานเอ้ย
มันมีเผือกหรือเปล่าล่ะ
พยอมมึงได้เป็นผอเนาะ ไม่มีเผือก
อ้าว
ไม่มีโอ้ยมาแล้ว อืม ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยเออ ฝั่งนี้หลีนะ
นี่ อันนี้คือ signature ของร้านนี้ค่ะ
นี่ยังอ่ะ
หมูทอด
เอากูไม่ได้กิน signature กูกินอันนี้อิ่มไปก่อนแล้ว
เกี๊ยวปากหม้อ
ตำกุ้งสด
แล้วก็ของแซ่บคือ ตำกุ้งสด
ตำหอยแครง อ่ะมึงเอาตำหอยแครงไปทางมึงเลย
หอยค่ะ
อ่ะแล้วก็
กินคนละตำ
ดิฉันสั่งอันนี้ค่ะ ดิฉันสั่ง
ขาดไม่ได้คือ ขนมจีนของคุณแม่
เพื่อนเอาอันนี้ไปรับผิดชอบของตัวเองเลยอันนี้ฉันจะรับผิดชอบของฉันเอง อ่ะแล้วเราก็กินด้วยกันแบบนี้อ่ะ โอเค
นี่คืออาหารส่วนรวม
อืม จ้ะและอันนี้อาหารส่วนตัวค่ะ
อาหารส่วนตัวของใครของเรา
อืม ต้องทำแบบนี้ค่ะทุกคน เทแบบนี้ค่ะฮะ
อุ๊ย
เราจะต้องบึ้มแบบนี้เลยนะคะ
เอาจานหันบ่ใหญ่กว่าบ่เพื่อน
เนอะ เอามันเพิ่นนี่ตวนเพิ่นเพิ่นอีได้ล้างยาก
โอ้ยลืมบางหนึ่งนะใครแต่ขนมเส้นขอโทษ
ภายหน้าขวดน้ำเด น้ำแจ่วเขาจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนเราก็เทเลยนะคะทุกคนค่ะ
ไหน
อืมพอเทเสร็จแล้วเราก็
อ้าวมันคือบซูม
เราก็โคเลนะคะทุกคนค่ะ
อ้าวมันคือบซูมให้
เดี๋ยวมันก็ซูมอย่าไปบอดี้กับมัน
ติ
เออเธอก็กดหยุดแล้วก็กดถ่ายวิดีโอธรรมดา กดหยุดปุ๊บแล้วก็เลือกนะ
ธรรมดาก็งามคือเก่า
ธรรมดาก็งามติ
โอ๊ยนิ้วนิ้วนิ้วขอโทษ
เอาห้านาทีก็พอ พร้อมยัง อืม อืม
ตามคอนเซ็ปต์สวบค่ะ
อืม
เออ
ฟังมากอื
อันแกงห่อ
มอ
แกงห่อมาเหรอื
ม ลืม มันมีแกง
ลืมแกงห่อค่ะแกงเห็ดค่ะ
แกง <laughs> ผมคิดตั้งโดนหามึง แกงหอพอแล้ว กูก็ว่าอยู่แกงอย่างแกงหอ และตำกุ้งสด
ถ่ายกุ้งก่อน
ของโปรด
เอ อ
ยังค่ะ <laughs> นี่มันต้องแบบนี้ อืม เออ สไตล์ฉันคือไม่เอาหางออก อืม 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 มา มา เอามา กดอยู่นะ ฉันรู้ว่าแกหิว
ไม่นะ ใครบอก
หิวมากเหรอเพื่อน
ไม่ไม่ไม่
<laughs> อุ้ยถ่ายแบบภาพยนตร์พอสวยมากเลยอ่ะ
บ่กินแต่สร้างตอนเนี้ย
ลีโอกินมอ
ซิ่งดีกว่า <laughs> ทีนี้ก็จะเป็นเมนูของดิฉันนะคะ อะไรเนี่ยเขาเรียก ข้าวเกรียบปากหม้อยวน
เหรอต้องยวนด้วยเหรอ ธรรมดาไม่ได้เหรอ
บอ
อืม
ข้าวเจ้าผาเว้าเนาะ แล้วก็ราดน้ำจิ้มเข้าไป มันก็จะมีแป้งแล้วก็หมูหมูอะไรสักหน่อย
เออเออ อื
อื
ม
ม
ป้าผอสวยมากเลยผมมึงอ่ะ
<laughs> ร้านนิถานะคะอ๋อ
แล้วแล้วเมื่อวานกูแต่งหน้าสวยๆไม่ถ่ายให้มาติ วันนี้กูไม่ได้แต่งหน้ามึงถ่ายให้กู
มาแบบ
เพื่อนกูก็กันซีนไง
อืม อันนี้หมูเป็น signature ของร้าน
หมูอะไรหมูอะไร
หมูทอดหน่อย
หรอมันอร่อยเหรอ
อร่อย ก็จะเขาก็จะเสิร์ฟมากับ แจ่ว
อ๋อ
แจ่วแมงดา
อืมมันเป็น signature ของเขา
นะ แต่คนกินก็จะซิกนิก
ฮะ
หมูยอ ก็อร่อย เนาะอยากเห็นให้พี่น้องเบิ่งเออ
เอา
ก่อนห่วยห่วยค่ะ
โอ้โห้
โอ ย
ปังมากอ่ะแก
แกงร้อนๆแกงร้อน
อืม
ๆสดเบิ่งกระเด้อ
อืมเอา กูว่าเรามาสองคนเนี่ยนอนด้วยกันทั้งคืนเนี่ยไม่ต้องห่วงเราไหมโควิดโควิด ซ่อนกงซ่อนกลางกูว่านำไปรถ
มารยาทนิดนึง
เจ๊ เออจะยุ่มมาเลยแล้ว
ยันมูหลังเกียด
โอ้ยหลังเกียด ขี้เดียดเนาะยันหมูหลังเกียด
อร่อย
เออ เอาสิหอยแครงหน่อย
หอยแครงใหญ่เบิ้มมากค่ะ
อืม กูไม่ชอบอย่างเดียวคือแบบว่ามัน
มันได้งัดเลย
มันมันสุกเกินอ่ะ
เอา อีกกินห้อยแข็งดิบจังไหนคะ
บอว่ามันกินดิบขอไม่นะ
กินเฮิมเนี่ย
กินเฮิมนะ กินเฮิมเหมือนกันหลังว่านนะ
อันนี้คิดถึง วันที่เรามาสอบสัมภาษณ์กันแล้วก็มานั่งกินตำหอยแครงวันนั้น
สอบสัมภาษณ์ตอนสอบเป็นครูผู้ช่วยเหรอ สอบเอาสอบรองเหรอแล้วมากินนี่เหรอ
สอบรอง ใช่เรามากินนี่
เอาตีมึงพากูมากินนี่ตีกูจำบ่ได้เนาะ
ใช่วันนั้นอะ
เออ
เราเสร็จแล้วเราก็ไปนอนหลับเพราะว่า บ่ได้นอนเบิดเวนเบิดคืนตื่นเต้น
เกิดไรวะ